ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนลำสนุนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับครูสไปซ์อีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวใช่ไหมคะ มีนักเรียนหลายคนนะคะทำใบงานส่งครูมาแล้วเนาะ ชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาดูกันต่อในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของไทย เช่นเดิมนะคะ ก็คือประเทศ กัมพูชานะคะ เรามาดูนะคะสาระสำคัญของประเทศกัมพูชากันเลยดีกว่านะคะตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยมีพรมแดนทางด้านทิศเหนือติดกับประเทศไทยแล้วก็ลาวนะคะ ด้านทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ด้านทิศใต้ติดกับอ่าวไทยนะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 181,035 ตารางกิโลเมตรนะคะ ภูมิประเทศของกัมพูชาเนี่ยมีทั้งที่เป็นภูเขานะคะที่ราบกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยก็คือโตนเลสาบนะคะ หรือทะเลสาบเขมร มีแม่น้ำสายสำคัญสำคัญก็จะได้แก่แม่น้ำบาสักแล้วก็แม่น้ำโขงนะคะ อ่ะ เราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นแผนที่ประเทศกัมพูชานะคะ ว่ามีเนื้อที่ติดกับประเทศอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมี กรุงพนมเปญนะคะ เป็นเมืองหลวง แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ติดกับทะเลด้วยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับลาวแล้วนะ ส่วนลาวจะไม่มีพื้นที่ออกไปทางทะเลนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ สินค้าเกษตรกรรมที่เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศกัมพูชาก็จะได้แก่การประมง การทำป่าไม้นะคะสำหรับสินค้าส่งออกก็จะได้แก่พวกข้าวไม้แล้วก็ยางพารานะคะรองลงมาก็จะได้แก่พวกข้าวโพดถั่วเหลืองผลไม้แล้วก็ปลานั่นเองนะคะ สังคมนะคะสังคมของประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาเนี่ยประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะคะ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์เวียดนาม จีนนะคะ จามแล้วก็ชาวเขาเผ่าต่างๆ อาศัยอยู่ ประชากรของประเทศส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะคะ ภาษาประจำชาติก็คือภาษาเขมรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นนครวัดนะคะ เป็นศาสนสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชาเลยนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ กัมพูชาเนี่ยได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองจากฝรั่งเศสเมื่อปีพศ 2497 นะคะ ปัจจุบันประเทศกัมพูชาเนี่ยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขบริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะนะคะ มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่กรุงพนมเปญนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนั่นเอง อันนี้เป็นธงชาติของประเทศกัมพูชานะคะ สวยงามนะพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะคะกัมพูชาเนี่ยเป็นชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านานนะคะสามารถก่อตั้งอาณาจักรต่างๆเช่นอาณาจักรฟูนันนะคะที่มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงนะคะหรืออาณาจักรเจนละในบริเวณลุ่มน้ำโขงนะคะต่อมากษัตริย์กัมพูชาเนี่ยก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่2ได้รวบรวมดินแดนต่างๆที่เคยขึ้นอยู่กับอาณาจักรเจนละในกลุ่มน้ำโขง ในรุ่มน้ำโขงนะคะและเมืองในบริเวณทะเลสาบเขมรที่เป็นอาณาจักรกัมพูชานะคะก็คือรวมเข้าด้วยกันนั่นเอง เนื้อหาวันนี้นะคะก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใบงานนะคะเช่นเดิมครูจะทิ้งไว้ในไลน์กลุ่มของเราเนาะคร่าวๆนะคะเดี๋ยวครูให้คำชี้แจงก่อนนะคะใบงานวันนี้ก็คือใบงานเรื่องประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชานะคะ ตัวอย่างนะคะดอกประจำชาติของประเทศกัมพูชาคือดอกอะไรนะคะให้นักเรียนไปดูมา กัมพูชาให้นักเรียนระบายสีธงก็คือวาดภาพไม่ต้องวาด ให้เหมือนเป๊ะๆก็ได้นะคะแต่สีต้องเป๊ะ สัตว์ประจำชาติคืออะไรนะคะภาพมีบอกแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อ ชนิดสัตว์ลงไปลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงนะคะครูก็พูดไปแล้วลักษณะภูมิอากาศเนื้อที่มีกี่ตารางกิโลเมตรประชากรประมาณกี่ล้านคนเป็นเชื้อสายอะไรเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรเมืองหลวงคือเมืองอะไรนะคะประเทศกัมพูชาเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอะไรมาก่อนนะคะรูปแบบการปกครองปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะภาษาราชการคือภาษาอะไรนะคะสินค้าส่งออกมีอะไรบ้างแล้วก็สินค้านำเข้ามีอะไรทรัพยากรสำคัญสำคัญมีอะไรทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดคือทะเลสาบอะไรนะคะแล้วก็นโยบายทางเศรษฐกิจ คืออะไรนะคะและที่สำคัญประเทศกัมพูชาตั้งอยู่ทางทิศใดของประเทศไทยตอบให้ถูกนะจ๊ะนักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ ถ่ายรูปส่งให้ครูนะคะแล้วก็ พิมพ์วันที่ พิมพ์วิชาพิมพ์ชื่อนะคะพิมพ์ชั้นแล้วก็ส่งให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ